ย้อนกลับไปในยุค 90 เพื่อไขปริศนาแหลง Honda Civic ไปพร้อมๆกัน ย้อนกลับไปในช่วงปลายปี 1998 ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวยสำหรับ Honda Civic EK มันคือรถยอดนิยมที่ทำยอดขายถล่มทลายทั่วโลก แต่แล้วเสียงเล็กๆ ที่หลายคนมองข้ามก็เริ่มดังขึ้นในสำนักงานใหญ่ของ Honda แผนกวิจัยและพัฒนากำลังเผชิญกับรายงานที่น่าตกใจ มีกรณีที่ถุงลมนิรภัยของ Civic EK ไม่ทำงานในอุบัติเหตุที่มีการชนปานกลาง ซึ่งตามปกติแล้ว ถุงลมนิรภัยควรจะทำงาน เรื่องราวเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นความผิดพลาดที่แยกออกไป แต่เมื่อข้อมูลเริ่มไหลเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาก็ต้องยอมรับว่ามันคือปัญหาที่มีแนวโน้มจะขยายตัวเป็นวิกฤตใหญ่ สิ่งที่พวกเขาพบในห้องแลบคือเซ็นเซอร์ถุงลมนิรภัยที่ถูกนำมาจากรถที่เกิดอุบัติเหตุ มันดูเหมือนปกติทุกประการเมื่อตรวจสอบได้ด้วยตาเปล่า แต่เมื่อนำมาวิเคราะห์ในเชิงลึก พวกเขาก็พบความผิดปกติที่น่าตกใจ ข้อมูลที่เซ็นเซอร์ส่งไปยังชุดควบคุมถุงลมนิรภัย SRS Control Unit นั้นผิดปกติ มันไม่ได้ส่งค่าการชนที่ถูกต้องและรวดเร็วพอ ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในวงการยานยนต์และสื่อมวลชนอย่างรวดเร็ว Honda ที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่าเชื่อถือกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากสุดๆ การเรียกคืนรถนับแสนคันกำลังจะเกิดขึ้น และนั่นหมายถึงความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ที่สั่งสมมานานกำลังถูกท้าทายในชั่วข้ามคืน ภายในห้องประชุมใหญ่ของ Honda บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันที่หนักหน่วงเหมือนจะระ